How to buy Shopme 1688 วิธีการสั่งซื้อสินค้า 1. เปิดเว็บไซต์ www.shopme1688.com แล้วเข้าสู่ระบบ 2. เลือกเว็บไซต์จีนที่ต้องการสั่งสินค้า เถาเป่า ทีมอ 1688 หรือเลือกสั่งซื้อจากเว็บไซต์ Shopme 1688 ได้เลย 3. เลือกสี ขนาด และจำนวนที่ต้องการสั่งซื้อแล้วหยิบใส่ตะกร้าได้เลย 4. สินค้าจะเข้าไปอยู่ในหน้าตะกร้าสินค้า ให้กดเลือกออเดอร์ที่ต้องการสั่งซื้อ แล้วทำการส่งคำสั่งซื้อ จากนั้นจะเข้าสู่สเต็ป 2 รอลูกค้าชำระเงิน ให้ตรวจสอบความถูกต้องแล้วเลือกเติมเงิน 6. กดดูบัญชีธนาคารเพื่อทำการโอนเงิน เมื่อโอนเงินเรียบร้อย ให้เลือกแจ้งเติมเงิน แล้วกรอกข้อมูลพร้อมแนบรูปสลิปโอนเงิน 7. ตรวจสอบสถานะการแจ้งเติมเงินว่าถูกต้องและสำเร็จหรือไม่ โดยสามารถดูได้จากในระบบและอีเมล 8. เลือกไอคอนด้านบนเพื่อกลับไปยังหน้าบิลสั่งซื้อ และเลือกเลขที่บิลที่ต้องการชำระเงิน 9. กรอกรหัสผ่านเพื่อชำระเงิน จากนั้นกดชำระเงิน กดตกลง และรอแอดมินทำรายการ 10. รอร้านค้าจะส่งสินค้าเข้าโกดังจีน และคอยติดตามดูสถานะที่อัปเดตจากบิลสั่งซื้อหรือจากอีเมล 11. เมื่อของถึงโกดังไทยสเต็ป 5 ให้เลื่อนลงไปด้านล่างไปยังหัวข้อ รายการสินค้ารอการจัดส่ง แล้วเลือกไปยังหน้าขนส่ง 12. เลือกสินค้าที่ต้องการจัดส่ง แล้วเลือกเพิ่มสถานที่จัดส่ง ทำการกรอกที่อยู่สำหรับจัดส่งสินค้า ต่อไปเลือกขนส่งที่ต้องการใช้บริการ 13 ตรวจสอบรายละเอียดค่าขนส่งที่ต้องการชำระ แล้วกรอกรหัสผ่านพร้อมกดชำระเงิน และออกบิลขนส่ง 14 คอยตรวจสอบสถานะอัปเดตการขนส่ง เพื่อรอรับพัสดุได้จากในระบบหรืออีเมล